ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์
เร็วปิยะเร็วเร็วเร็ว่เร็วรีบไปเลย
นี ไปงานนี้ค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ อิ่มหนำสำราญ
14-20 สิงหาคมนี้ที่
ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี
บอกก่อนแค่ 7 วันนะคะ อาหารทุกอย่างนะครับ มีโปรโมชั่นและสินค้าจับต้องได้พันกว่าเมนูค่ะ
โอ้ยตามรถเข็นเข้าไปก่อนนะคะ
มาดูสิอ้าวไปไหนล่ะ ไปดูสิครับว่าอาหารเป็นอะไรบ้างไปค่ะ อยากกินปลาส้มต้องมาร้านนี้
ปิ่นมณีราชินีปลาส้มค่ะ
ของร้านหนูเนี่ยปลาส้มมีกี่แบบรู้บอกซิ
มีสองแบบค่ะจ้ะ
เอาไม้ถือปากเลย
มีรสลาบกับรสดั้งเดิม
กล่องอะไร
มีกล่องละ100 200จะได้ครึ่งกิโลจ้ะ100จะได้2 ขีด
แล้วคุณรู้ไหมก็ทอดกับเกล็ดขนมปังอร่อยมากเลยใช่ไหม
กรอบอร่อยจ้านี่เป็นเนื้อปลาบดละเอียดเราทำเป็นแผ่นจ้ะ
ข้าวหมก
อันนี้จะเป็นแบบนุ่ม
นุ่มแบบนุ่ม
อันนี้แบบนุ่มนี่รสชาติหน้าตาเหมือนอาหารฝรั่งเลยนะคะแต่เป็นปลาส้มของเรานี่เอง
แต่เอากับที่บ้านก็ได้แบบนี้160 บาทเองนี่อันนี้อะไร200
ใหญ่มากกินกันทั้งแบบทั้งหมู่บ้านนะอันนี้200
200
บาทอ่ะ
เอแคร์เขารสชาติเลิศมากนี่คือเอแคร์อะไรคะลูก
เอแคร์นมสดอ่ะ
เอแคร์นมสดคุณท็อปอร่อยยังไงบอกสิ
มันจะไม่หวานมากค่ะลูกค้า มันจะมันนิดหน่อย
นี่ค่ะ
ไม่กล้ากินต่อ
มันชื่นใจอ่ะ
กล่องอะไรลูก
มี40 60 90ค่ะมีชิฟฟ่อนเค้กค่ะ
สินค้ามีอะไรบ้าง
มีบิสกิตสับปะรดค่ะ
60 บาทนะครับเป็นเค้กลอดช่อง
เค้กลอดช่อง
2 กล่อง 100 ค่ะ
นะคะ มีโปรทั้ง5แถม1 10แถม2นะคะอย่าลืมแวะมาได้เลยนะคะก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อย่าว่าแม่ปล้นเลยแถมอันได้ไหม
จ้าได้ค่ะ
เค้กชิฟฟ่อน
ขอบคุณค่ะ
อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาเที่ยวงานที่มีอาหารอร่อยนะคะกว่า 1,000 เมนู
14-20 สิงหาคมนี้ที่
ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี
บอกก่อนแค่ 7 วันนะคะ อาหารทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์